ครับผมก็ คลิปนี้ผมมาพูดเรื่อง รถเข็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น แผง 380 วัตต์ 3 แผงนะครับ ใช้กับหอยโข่ง DC Brushless นะครับของ Handuro 750 วัตต์นะ ท่อน้ำเข้าน้ำออก 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ ก็ รถเข็นเนี่ยผมทำเองนะครับ ก็ซื้อเหล็กนะมา นี่คือ2คูณ1นิ้วนะครับ 5 เส้นก็ ลองออกแบบลองเขียนแบบอะไรเงี้ยว่า ผมทำในคอมอะเนาะว่า ต้องใช้ความยาวตรงนู้นตรงนี้เท่าไหร่ ความกว้างของจุดเนี่ยของรูเนี่ยเราก็วัดนะครับ แล้วเราก็มาคำนวณมาดูอะไรเงี้ยว่าอะไรต้อง เขียนจริงๆเขียนในกระดาษก็ได้นะว่าต้องกี่เซนนะครับ ความกว้างแผงอันนี้สมมติว่า101เซนอะไรอย่างนี้แล้วก็ ตัดเหล็กเผื่อๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ออกแบบในกระดาษได้นะครับ นี่แต่ละเส้นว่า ต้องยาวเท่าไหร่เราอยากได้มุมเฉียง กี่องศาอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่เคยเชื่อมนะอันนี้ก็เชื่อมไม่ได้สวยนะรอยเชื่อมไม่สวยเลย ก็ ดูแล้วก็เรียนรู้จาก YouTube นะสิ่งที่เราต้องมีเลยก็คือซื้อเครื่องนี้นะครับตู้เชื่อมเนี่ย ตู้เชื่อมเรือรวมกับทูบเชื่อมเนี่ย ก็ประมาณ 3,000 นะ คือมัน 2,600 มันจะมีถุงมือด้วยแล้วก็แว่นนะครับ รวมทั้งหมดเนี้ย 3,000 ที่ผมซื้อนะ ก็ผมรู้สึกว่าพอไปดูราคาแล้วตอนแรกคืออยากได้เป็นรถเข็นโซลาร์เซลล์เนาะที่มันมีปั๊มมีอะไรเงี้ยที่เห็นเขาขาย ปรากฏว่าผมว่าราคามันแพงเกินไปนะครับ แล้วผมไปดูรุ่น นี้นะถ้าสมมติว่าผมเอาเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์3แผงแบบนี้แล้วก็ปั๊มเป็น Handuro แบบที่ผมใช้ตอนเนี้ยเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ย ซึ่งสอบถามราคาไปแล้วเขา แจ้งราคามาก็คือ 40,000 นะ ผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไปอ่ะแล้วพอ ผมเลยมาลองคำนวณราคาดูว่าเอ้ยถ้าเราซื้อของพวกนี้ทั้งหมดเลยแล้วทำเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมจะ ต้องจ่ายเท่าไหร่ปรากฏว่า มาดูแล้วรถเข็นนู่นนี่อะไรพวกนี้22,000 บาทนะครับแล้วก็ ตู้เชื่อมเนี่ยอีก 3,000 รวมเป็น 25,000 นะทั้งหมดนี้คือรวมปั๊มด้วยนะ ทั้งหมดคือ 25,000 ผมว่ามันประหยัดไปได้ประมาณ 15,000 เลยอ่ะ 15,000 นี่มันคือเยอะมากเลยนะแถมเรามี ตู้เชื่อมเนี่ย ไว้ใช้ต่อได้ด้วย นะครับเวลามีปัญหามีอะไรเราก็สามารถทำได้ ก็ เกิดมาผมก็ไม่เคยเชื่อมหรอก แต่ว่าเราก็เรียนรู้ดูจาก YouTube นะครับว่า วิธี เชื่อมเหล็กบางต้องทำยังไง การเดินธูปเชื่อมทำยังไงนะ ธูปแบบนี้เหมาะกับเชื่อมแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เรียนรู้จาก YouTube แล้วก็ ค่อยๆลองทำลองเชื่อมดู นะครับ ลองเชื่อมดูแบบลองเอาเหล็กแบบนู้นแบบนี้มาเชื่อมนะ เหล็กหนาต้องเชื่อมแบบนี้ใช้ธูปแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เรียนรู้เอานะ เพราะว่ามัน 15,000 นี่ผมว่ามันไม่น้อยเลยนะ 15,000 นี่เราเอาไปซื้ออาจจะไปซื้อปั๊มอย่างอื่นได้อีก3ตัวเลยนะ โดยใช้รถเข็นอย่างเดียวแถม ถ้าเราซื้อแบบนั้นอ่ะ 40,000 เราไม่ได้สายไฟอันนี้ด้วยนะ สายไฟยาวๆเนี่ย 50 เมตรเนี่ยไม่ได้ด้วย อันนี้3คูณ 2.5 50 เมตรนะครับ ราคา 1,100 เนี่ย ไม่ได้ด้วยนะ อันนี้คือเรามีสายไฟไว้แบบ ถ้าสมมติว่าเราซื้อปั๊มเนี่ยเราเหลือตั้ง 15,000 ใช่ป่ะ ซื้อปั๊มได้อีก3ตัวเลยนะ สมมุติว่าอยากใช้หอยโข่งบ้าง อยากใช้เพลาลอย อยากใช้ไดโวอะไรอย่างงี้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็ทำ ตรงที่ออกจากปั๊มเนี่ยก็ทำเป็นเหมือนกันเนี่ย เป็นเต้ารับแบบนี้นะครับ power plug นะ เราก็จะสามารถใช้สายไฟอันเดียวกันเนี่ย ใช้ได้กับหลายตัว นะครับ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถนะ คนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ วันนี้เราอาจจะ ไม่ได้ทำแล้วเก่งเลย แต่ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไป ผมก็ไม่เคยเชื่อม ไม่เคยอะไรอย่างอื่นเลยนะ ก็คือ รถคันนี้ก็คืออันแรกเลยที่ทำแล้วก็ หัดเชื่อมไปไม่ได้เชื่อมสวยงามอะไรนะครับ นี่นะผมเอามาสูบบาดาล สูบมา2วันแล้วแหละ ไม่ได้เดินรอบแบบเร็วเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะขาดบ่อ2วันที่แล้วก็สูบ ทั้งวันเลยนะ ตั้งแต่เช้า 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ น้ำก็เพิ่มมาประมาณวันละ2เซนนะ คือมันเป็นบ่อบาดาลเล็กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รอบจริงๆรอบจะเดินเร็วกว่านี้ได้นะ แต่ว่าผมไม่อยากให้น้ำมันขาดบ่อนะ ก็เลยแบบ เดินรอบแบบช้าๆพอนะครับ